ก็ต้องขอให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าสู้ต่อไปนะครับล่าสุดเหมือนปิดฉากชีวิตคู่30 ปีนะครับมีการเปิดเผยว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือแมนซิตี้เนี่ย แยกทางกับภรรยาของเขาแล้วนะครับ รายงานข่าวจากเดียริโอสปอร์ตครับสื่อจากสเปนบอกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแล้วก็คริสติน่าเซราภรรยาของเขา ตัดสินใจแยกทางกันแล้วครับหลังจากใช้ชีวิตคู่กันมานานกว่า30 ปีนะครับ ทั้งคู่เนี่ยพบรักกันในปี 1994 ก่อนตกลงปลงใจแต่งงานกันที่บาร์เซโลนาเมื่อปี 2014 มีลูกด้วยกัน 3 คนนะครับ ก็คือมาเรีย 24 ปี มาริอุส 22 ปี แล้วก็วาเลนติน่า 17 ปี มีลูกด้วยกัน 3 คน รายงานเปิดเผยว่าช่วงหลังๆความสัมพันธ์ของเป๊ปแล้วก็คริสติน่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยแยกกันอยู่มานานกว่า 6 ปีแล้วนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่แมนเชสเตอร์นะครับด้วยหน้าที่การงานเนาะส่วนคริสติน่าต้องเดินทางไปมาระหว่างบาร์เซโลนากับลอนดอนแต่ทั้งสองคนก็ยังมาเจอกันในวันสำคัญต่างๆเพื่อทำหน้าที่พ่อแม่ร่วมกับลูกๆของเขา มีการระบุว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากับคริสติน่าตัดสินใจแยกทางกันตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2024 ก็คือปลายปีที่ผ่านมา พร้อมกับขอให้ทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดไม่บอกเรื่องนี้กับสื่อนะครับ ห้ามพูดเลยเรื่องนี้ครับก็เป็นคำขอแต่สุดท้ายครับก็มีข่าวหลุดออกมาจนได้นะครับ ท่านี้ครับสาเหตุการแยกทางกันระหว่างทั้งสองคนไม่มีการเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนยังไงก็ตามทั้งคู่ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเหมือนเดิมนะครับและคงเหลือไว้ซึ่งความเป็นเพื่อนและเป็นพ่อแม่ของลูกๆทั้ง3คนนะครับก็ถือว่า เป็นปัญหาชีวิตนะครับหรือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่ มีการหยิบยกขึ้นมาเปิดเผยขึ้นมานะครับว่าเขาแยกทางกับภรรยาแล้ว หลังจากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานกว่า30 ปีนะครับ ก็ขอให้เป๊ปสู้ต่อไปนะครับกับเส้นทางอาชีพของเขา นะครับมันประจวบกับช่วงที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าฟอร์มไม่ดีครับในช่วง 2-3 เดือนหลังกับแมนซิตี้ที่ผ่านมาครับเดือนกว่าๆ ก็มีปัญหาเรื่องส่วนตัวด้วยนะครับก็ต้องให้กำลังใจเขาต่อไปสู้ต่อไปครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะฮะ